ไป
จริงๆค่าไฟแล้วไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ไปเร็ว
ไปเลย
ค่าไฟทั้งหมดก็จะอยู่
อือหือ
ใน มาตรฐานเดิม ที่
เร็ว
ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ ยกเว้น
อร่อยเลยนะดูด
ว่าจำนวนหน่วยที่เพิ่มขึ้นจากการใช้ไฟนั้นเกิดจาก ปัญหา เช่นมิเตอร์มีปัญหาต่างๆนั้นเนี่ยผู้ที่
ไป
รู้สึกว่าได้รับผลกระทบจาก ปริมาณค่าไฟที่สูงขึ้น
ไหนใครกินข้าวเสร็จแล้วใครเล่นเสร็จแล้วก็มากินข้าวด้วย เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมมากินข้าว
และเป็นน้ำ
ฮะ อ้าวมากินข้าวด้วย อือหืออืมไปเก่งไป อ้าวอุ้ยจุ่ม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 ละจุ่มละจุ่มละเอาอ้าวใครเอออยู่อยู่ มาปวดแล้วอ้าวใครกินเล่นเสร็จแล้วมากินข้าวต่อ เก่งมากไปไปเล่นต่อ ดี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  หมดแล้วอ้าวหมดแล้วเหรอ โอ้หมดแล้วเก่งจริงๆเลยก็ต้องกินต่อสิอย่างเงี้ย อ้าว อ่าอ่าอ่า อือหือเก่งเก่งเก่ง เอาต่อเลยไหมเอาต่อเลยไหมอีกต่อเลยไหม นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวน้ำไอ้ไอ้อีกคำหนึ่งก่อนแค่เอาเดี๋ยว เอามืออะมืออะมือมือมือติดมืออะติดมือเราอะมือเราอะ อ่ะ อือหืออืมไปเล่นต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้งเลย แกมีตุ๊กแกนะข้างบนนะมีตุ๊กแกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนมีตุ๊กแกนะน่ะหลวงไม่เชื่อเหรอ โอ้ยได้กินตับเด็กนะ หุยหุย ไม่เลยมานี่เลยเร็วเร็วเร็วโอ้โหมันน่ากลัวมากเลยเร็วเร็วพี่นาวเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็วมันมืดด้วยนะ ปะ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  เร็วไอ้หัวกลม อุ้ย มองมานี่แล้ว ชามมาอีกชามเร็วเร็ว เร็วเร็ว มาผักด้วยผักด้วยเร็ว กินผักหน่อย เอาไปไหนเอา นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งตรงนั้นก่อน อุ้ย ผมละ มันมากิน อีกคำไหมเร็วพี่นาวเร็ว อ้าว โอ้โหกินมะม่วงอ่ะเอามะม่วงเอาข้าวหน่อย ข้าวหน่อยอะไรเร็วคำหนึ่งผักด้วยผักด้วยเก่งเก่งอ่ะ อืมดีๆนะตกนะ
ถ้าไม่กินก็มากินเต้าส่วน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ถ้าไม่กินก็มากินเต้าส่วนไม่กิน
มะม่วงแล้ว
อุ้ยป้ามันกินทั้งเงากินทั้งเปลือกอ่ะ มันไม่น่าจะดีนะกลัวส้วมด้วย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลงไหมล่ะ
เอ๊ะ
ลงอ่ะ อ่ะเก้าเก้าเอ้ยเจ้าปึ๊บ อืมก็เอาไม่นี่เลยนะไม่บรรยับบรรยังเลยนะ เดี๋ยว มาเอ้ยเออไปดูนู่นนะ มาอีกคำไหมล่ะ เอาเอา เอากิ้งแล้วเอา เอา โอ้ย หมดเลยเออเอา อันนี้ อีกคำก่อนอ่ะ อ่ะเร็วเร็วผักอีกหน่อยครับอีกคำเร็ว อีกคำหนึ่งเร็ว
แหม่มแหม่ม
อ้าวโอ้เก่ง กินผักด้วย กินจำนึงอ่า มะม่วงต่อ